ทีนี้เราก็จะมาคุยในเรื่องของเฮงเฮงครับ อยากจะให้ทางพี่หมอคุยในเรื่องของอุดมทัศนีควายไทยแล้วก็เอกลักษณ์ นี่คือไม่ใช่พี่หมอเป็นแค่ดูแลเฮงเฮง ในเรื่องของการผสมในเรื่องของการดูแลขยายพันธุกรรมส่งต่อให้เกษตรกรแต่อย่างเดียว แต่นี่คือเป็นสิ่งที่พี่หมอเชื่อในพันธุกรรมตั้งแต่ตอนที่เขายังอยู่กับแม่ก็คือหลานเราไปถ่ายแม่อยู่ที่บ้านตัดอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี
ครับ ครับ
พ่อเดี๋ยวขออธิบายหน่อยนึงครับว่าทำไม เอาแม่นี้มา ขอเป็นภาษาอีสานก็ได้พ่อเป็นอย่างคือได้เอาแม่ศิริพรมาอยู่น้ำในพ่อสอ ในรอบ 4-5 ปีครับพ่อ
ตอนนั้น คิดอยากเลี้ยงควายไหม
ครับ
ก็เลยว่าโอ้ยไปหาซื้อควายมาเลี้ยงกันนะว่าซั่น ก็เลยชวนกันไปหาเบิ่ง
ครับ
ก็มี พ่อเด็ดนั่นล่ะไปเบิ่งให้
พ่อเด็ดพ่อเด็ดทุกคนก็สิฮู้นะครับว่าพ่อเด็ดก็คือปราชญ์ควายงามอยู่ในพื้นที่เนาะจากที่ไปเบิ่งหลายๆพื้นที่จากที่ไปเบิ่งหลายๆฟาร์มพ่อได้ไปเห็นแม่ศิริพรนี่อยู่ไสครับตอนนั้น
ไปเห็นนี่อยู่ฟาร์มบ้านโนนสวรรค์นี่
ครับ
โอ้ยสนามของโนนสวรรค์นี่แหละ
ได้สอบถามทางนายฮ้อยว่าครับว่าช่วงนั้นเพิ่นได้มีการไปซื้อขายมาจากทางไหนแน่พ่อครับ
ถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นมาตั้งแต่เขาวงอำเภอเขาวงไหม
เขาวงครับ
ครับกาฬสินธุ์พุ่น
แต่พี่หมอตอนนั้นคือเห็นเขาน่าจะอายุน้อยๆอยู่ใช่ไหมครับ
น่าจะประมาณ 1-2 เดือนก็คือตอนนั้นไปผสมเทียมให้กับเจ้าของควาย
โหก็ค่อนข้างไกลอยู่นะ
ครับ ก็
60-70ได้ไหม
ได้ครับผม
จากสถานที่
ใช่ครับ
ของทางบ้าน
จาก ก็ จากอำเภอเมืองอุดรก็ประมาณ
ทางร้าน
40-50 กิโล ครับ
อ๋อครับ
จากอำเภอเมือง
แล้วไปเห็นก็ชอบไหมตอนนั้นชอบใจ
ก็ ครับไปเห็นก็คือชอบเลย
ครับ
ชอบว่าทำไมควายตัวนี้มันหนาจังลึกจังแล้วก็เป็นกระดูกใหญ่ๆกระโหลกใหญ่ๆ
ครับ
ครับ พอผมมองดูปุ๊บ 3-4 ทีผมก็ เลยนึกขึ้นว่า ควายตัวนี้มันต้องแบบว่า
<laughs>
นำไปปั้นให้ได้อย่างนี้นะครับครับ
เออ คือถ้าแม่เขานี่แล้วเราเห็นแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคาราบาวเขาเปิดมาก
ครับเขาเปิดเขาทางกว้างๆเป็นคาราบาวเป็นควายอีสาน
เขา ใหญ่มาก ใช่ เป็นควายพัฒนาในเจนเก่าๆที่จ่ายลูกดีมากถ้าดูในเรื่องของแข้งขาดูเล็บรูหน้าเขาเป็นเพื่อนเอิ้นว่าเขาควายเขาเล่นะพ่อเนาะ
กล้วยเขาเล่
ควายเขาเล่ไปดูกี่รอบเฮงๆถึงได้ขอซื้อกับเจ้าของควายหรือชอบตั้งแต่วันแรกเลย
ผม แรกๆผมก็ชอบก่อน
เออ
แรกๆผมไปดูผมชอบก่อนผมก็เลยถ่ายรูปไว้
ครับ
4-5 รูปแล้วก็เลยถ่ายคลิปไว้แล้วก็ผมก็เลยเอาไปดู
ครับ
เล่นๆ
ครับ
ผมก็เลยว่า ควายตัวนี้ถ้ามันอยู่กับคนที่แบบว่ามีการเลี้ยงที่ดีแล้วก็น้ำเลี้ยงที่ดี มันจะต้องไปไกลกว่านี้ผมว่า
ก่อนหน้านั้นเห็นพ่อเขาหรือยัง
ครับ ก่อนหน้านั้นเห็นแล้วครับเห็นพ่อเขาจากการที่ ของพ่อเด็ด เขาถ่ายทำคลิป
ไปดูสื่อ ถ่ายทำ
ครับเขาถ่ายทำคลิปผมก็เลยเข้าไปดูว่าพ่อเขาเป็นตัวอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เลยมาเทียบใส่กันกับตัวแม่สิริพร
ครับ ครับ
ครับ แล้วก็ตัวลูกเขา
เจ้าเพชรเนี่ยเป็นลูกของโชคกระบี่ส่วนแม่เพิ่นก็คืออยู่ใส่เดี๋ยวจะให้พ่อไล่เลี่ยงให้ฟังจักหน่อย
ห่วยลืมเลยได้แม่เพิ่นอยู่กระบี่สาย
แม่ก็อยู่กระบี่
แม่เพิ่นสายอุทัยอยู่กระบี่บ่คือว่าจังไดพ่อก็
ครับ ลูกหลานเพิ่นก็หลายตัวเนาะพ่อเนาะ
โอ้หลายได้ลูกหลายตัวแล้วพ่อไปเห็นพ่อว่ามันก็ ผสมดีก็เบิ่งหน้าตามันคือหล่อพ่อก็เลยขอนำพ่อเด็ด
ครับ ตอนนั้นบ่ทันได้อายุหลายดิ
ครับ
ตอนนั้นประมาณ2 ปีกลางๆบ่พ่อ
ครับ
ตอนนั้น2 ปีกลางๆครับมันตอนนี้ขันเพิ่นความสูงเพิ่นเท่าไหร่พ่อ160เท่าไหร่ครับพี่แท็ก
162 163
162 163เฮงเฮงน่ะน่าจะเป็นลูกตัวที่10ของแม่สิริพรไหมน่าจะอยู่ราวๆประมาณนั้นเนาะ
น่าจะครับ
เพราะว่าแม่สิริพรที่หลานๆไปสัมภาษณ์พ่อเพราะว่าน่าจะร่วม15 ปีในเวลานี้
ใช่ครับ ใช่ใช่
เห็นเฮงๆแล้วก็คิดฮอดแล้ว
ครับ เฮงเฮงนี่เป็นลูกคอกของพ่อเลยพ่อเป็นคนเลี้ยง กับมือเลยดูแลกับมือ
โอ้ทำคลอดมากับตัวเองเลย
ครับ ตอนนั้นเฮงเฮงอยู่กับพ่อโดนบ่พ่อจนยานมเนาะ
8 เดือนครับ
8 เดือนพี่หมอเพิ่นก็มามักขอไปอยู่น้ำเลย
หมอเพิ่นมักเพิ่นเลยขอไป
ผมก็ว่าเฮงเฮงถูกชะตากับผมนะเพราะว่าเขาเชื่องมาก
ครับ ครับ
เพราะว่าตอนที่ผมไปรับผมไปสนเขาไว้
ครับ
สนสะพายไว้
พี่หมอไปสวนสภาเองเลย
สนเองครับ
ครับ
ครับผมไปสนสะพายเองไว้ประมาณ3 อาทิตย์
ครับ
ครับแล้วทีนี้วันที่ผมไปรับนะ สมมติควายที่สนสะพายใหม่ๆมันจะไม่ค่อยเชื่อง
ครับ
ครับมีตัวนี้ตัวเดียวที่ผมว่าเชื่องที่สุดเพราะว่าผมจูงสะพายดึงขึ้นรถเลย
จากประสบการณ์กี่ปีเล่าให้ฟังหน่อย
จากประสบการณ์ที่ผมเป็นหมอมานี่คือ ร่วม14 ปีแล้วครับ
คือ
จากที่ผมเห็นแบบว่าผมสนสะพายแค่3 อาทิตย์ ครับแล้วผมเป็นคนไปจูงเองแล้วก็ไปรับเอง
ครับ
ขึ้นรถ
ครับ
ผมก็จูงขึ้นรถเลย
จากการซื้อขายในตลาดวันนั้นอยู่ที่ราคา 100,000 กับอีก 60,000 บาท เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็ได้มามีการเก็บประวัติมาจากผู้ที่ได้มาอีกทีหนึ่งเป็นควายมาจาก อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์กับความชอบที่หลานๆได้มาเห็นมื้อนี้ก็คือเสน่ห์หน้าเขาที่ดูเขาเล่เนาะเขาเล่เขางามมากเลย ไม่ผิดเลยที่เฮงเฮงจะมีหน้าเขาสวยเนาะแล้วก็อย่างเพชรน้ำโขงเนาะที่พ่อเดชได้มีการ ซื้อมาเหมือนกันแล้วก็มาพัฒนาร่วมเนาะอย่างตอนนี้ก็อยู่กับพ่อเอ
เฮงๆหันลูกชายเพิ่นก็สวยหล่อพอเบิ่งก็งามงามภูมิใจอยู่
ครับ ส่งต่อหาพี่เฟิร์สเนี่ยพี่เฟิร์สอยู่อุดรครับ
กับ งามตัวนี้งาม
สวยเนาะพ่อเนาะ
งามสิเป็นพ่อพันธุ์ที่ดัง ในอนาคตกับบ่จักตัวนี้
ครับ
ก็ ดีใจนำครับเฮียเฟิร์สลาน
มักบ่พ่อป๊าดละลาอ่อนชอน
มักลานลาไปถ่าย ลูกชายเพิ่นงามงาม
ก็ตั้งแต่เล็กๆจนถึงผมส่งมอบให้กับ พี่เฟิร์ส
ครับ
ครับ ก็จะประมาณอายุประมาณ เกือบ1 ปี
เกือบ 1 ปี
เกือบ 1 ปี
ครับ
ผม ก่อนจะส่งให้พี่เฟิร์สผมเอาไปลงสนามประมาณ3 ครั้ง
3 ครั้ง
ครับ
ครับ
3ก็คือก็ ค่อยๆเห็นพัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆก็ลงสนามแรกอยู่มข
ครับ
ครับ ลงก็ มันก็เข้ารอบ2อยู่นะครับ
ครับ
ครับ ก็ถือว่ามาดีแล้วก็ไอสนาม2สนาม3ก็เข้ารอบลึกเข้ามาเรื่อยๆมันก็ค่อยๆไต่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 ขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
ก็ไอโครงสร้างพัฒนาการเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ การเก็บเนื้อเก็บอะไรความลึกความหนาก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ครับ
สำหรับเฮงเฮง
จริงๆแล้วพี่หมอถ้าเรามองในเรื่องของการทำโครงการเนาะในเรื่องของการรับฝากผสมพี่หมอว่าความเป็นไปได้ในเรื่องของอนาคตเฮงๆเนี่ยจะทำได้ไหมถ้าให้เกษตรกรแบบเข้าถึงจริง
ส่วนมากก็จะพากันจับสัตว์ไม่ค่อยเก่ง
ๆครับ
หนึ่งละเรื่องจับสัตว์ไม่เก่ง
ครับ
แล้วก็สองก็ไม่ค่อยมีเวลาดูควาย
ครับ
ครับ ก็ผมเข้ามาตรงนี้ก็จะมาดูแลเรื่องจะเอาควายเข้าโครงการ
ครับ
ครับ ก็ส่วนมากผมก็จะมาดูแลเรื่องสุขภาพควาย
ครับ
แล้วก็มาดูพวกตรวจท้อง
ครับ
ครับ ส่วนมากก็เรื่องสุขภาพควายนี่แหละครับ
ครับเราก็จะดูแลแม่พันธุ์ให้กับบ้าน ในเวลาที่ค่อนข้างที่จะฟิกเวลาได้เนาะอย่างสมมติว่าเป็นสัตว์รอก่อนเป็นสัตว์ก็สมมุติว่าถ้าจะมาก่อน15
ครับ
วันหรือ10 วันอย่างเงี้ย ก็ได้แล้วก็ถ้ายังที่ว่าที่ฟาร์มเราอ่ะยังไม่มีพี่หมอเข้าฟาร์ม
ครับ
ความสะดวกตัวนี้อาจจะหายไป
ครับ
ก็มาที่นี่ก่อนก็ได้แล้วพี่หมออย่างพี่หมอวัดเนี่ยก็จะมีในเรื่องของยูกยาบำรุงหรือจะมีในเรื่องของการพร้อมในเรื่องของการ
ครับ ครับ ครับ
ทำท้องเนาะ
ครับ
พี่เฟิร์สให้ราคาเกษตรกรมากทุกคนครับในเรื่องของการมาควายมันชอบกินอาหารเนาะบางตัวเนาะอาหารข้นอาหารเสริมอย่างเงี้ยแล้วทำไงดีแต่ว่ามันจะมี2เรทราคานะครับคือ150
ครับ ครับ
บาทจะไม่มีในส่วนของอาหาร
ครับ
แต่ถ้าในเรื่องของ170 บาทจะมีในส่วนของอาหาร
ครับ
พี่หมอว่าดีไหม
ก็ดีครับ
เป็นราคาที่หั่นครึ่งเลยไหม
ดีสำหรับเกษตรกร มันก็ช่วยๆกันไปเพราะ
เออ
ว่าราคาวัวควายตอนนี้มันก็ต่ำเนาะโครงการเราก็
ครับ
35-40 วันตรวจท้องกลับบ้านครับส่วนมากเกษตรกรถ้านำควายเข้ามาในโครงการเนาะ
ครับ
มันก็จะมีแรกๆก็จะมี ถามว่าไอ้พวกฉีดวัคซีนมาหรือยังทำวัคซีนมาหรือยัง
ครับ
แล้วก็ทำการถ่ายพยาธิฉีดบำรุงมาล่วงหน้าหรือยัง
ครับ
ถ้ายังไม่ทำผมก็จะเข้ามาจัดการให้นะครับ
ครับ
ก็ส่วนมากก็ต้องตรวจท้องมาก่อน
ครับ
ตรวจระบบสืบพันธุ์มาก่อนให้เรียบร้อยว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ครับ ครับ
ควรแก้ไขอะไรหรือเปล่า
ครับ
ถ้าว่าไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็ ก็ลองโทรมาคุยกันก่อนครับ
ครับแล้วก็ในส่วนของถ้าแม่ลูกนี่ก็คือไม่ต้องรอละได้ไม่ต้องรอเลย
ครับได้เลยครับ
โทรหาก็มาได้เลยแต่ถ้าในส่วนของปัญหาที่มันดูซับซ้อนล่ะ
ครับครับ
มันก็จะ
ถ้า
รอแก้ไขปัญหาพวกนี้ล่ะต้องทำยังไงดี
ครับ เราก็ต้องแก้ไขตามอาการ
เนาะ
ว่าสาเหตุทำไมไม่ติดเกิดจากอะไรแล้วเราก็ค่อยมาคุยกันแล้วก็ค่อยมารักษากัน
ครับ ตอนนี้คัดแม่ควายเข้าหาเฮงๆประมาณกี่ร้อยตัวแล้วครับหลักร้อยหรือยัง
ตอนนี้ ยังครับยังเพราะว่า
ก็มาเรื่อยๆใช่ไหม
ครับเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าเพิ่งจะเปิดโครงการกันถือว่าเฮงๆทำงานดีนะครับ
ครับ ครับ
ก็ส่วนมากก็ที่ผมติดต่อมานะครับกับเกษตรกรที่เป็นลูกค้าผมก็ได้รับผลตอบรับที่ดีแล้วก็
ขึ้น ครับ
ส่วนมากก็ท้องไปแล้ว หลายๆตัว
ขึ้นกี่รอบถ้ามาพี่หมอก็จะมาประจำเคสให้แหละ
ขึ้นกี่รอบก็ประมาณ2 ถึง 3 รอบ
ขึ้นสดเลยนะ
ขึ้นสดเลยครับ 2 ถึง
โอ้โห
3 รอบเพราะว่าเฮงๆฟิตมาก
ต้องให้เบอร์โทรพี่หมอก่อนพี่หมอวัดเนี่ยก็จะมา service standby ให้เนาะเพราะว่าคือเรื่องบางเรื่องอ่ะพี่เฟิร์สอาจจะไม่มีความชำนาญการ
ครับ ครับมีช่องทาง Facebook
ครับ
ไอชื่อวัฒนายงยืนเป็นภาษาไทยนะครับ
ครับ
แล้วก็เบอร์โทร 085-432-0294 ครับหมอวัดครับ
แต่หลักๆก็คือหลักๆก็จะให้พี่หมอนี่แหละคุย standby พี่น้องเผื่อมาก็คือโอ้โหพี่หมอรับอะไรบ้างทุกวันนี้ก็คือมีทำเล็บแต่งเล็บ
มีแต่งเล็บขุดเขาวัว ผสมทั้งวัวทั้งควายก็เกือบทุกอย่าง
สายนี้โดยตรง
เกี่ยวกับวัวควายครับ
สายนี้เลยนะพี่หมอเนาะ
ครับครับเราก็ทำเหมือนเป็นวัวควายของเราเอง
ครับ
ก็คือเราให้ใจ
ครับ
เราทำด้วยใจครับ
ความสุขนี่ที่ส่งต่อครับในเรื่องของพัฒนาการเองๆแล้วก็ล่าสุดพี่หมอก็จะมาประจำการให้ทุกคนได้มาเติมความสุขในแบบฉบับของคนเลี้ยงควายเนาะ
ครับ ครับผมครับ
อยู่ที่นี่คือที่ไหนนะครับพี่หมอ
ที่นี่คือบ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ
สคริปต์นี้ได้มาจากหมอลำคณะใหญ่ของเรานะ
ครับ
<laughs> บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับทุกคน
ครับผม ครับ